สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้ออีกเช่นเคยนะคะ ในภาษาไทย วันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่องการอ่านจับใจความ วันนี้คุณครูอ้อก็มีสถานการณ์ให้เด็กๆได้อ่านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านสถานการณ์ที่คุณครูอ้อมาได้เลยค่ะ
ตัวอย่างสถานการณ์
นายเจริญเกษตรกรไทยก้าวไกลล้ำ เขาได้นำเครื่องทุ่นแรงเปลี่ยนแปลงใหม่ รถแทรกเตอร์ที่ซื้อมาแสนถูกใจ อุปกรณ์ชิ้นใหญ่ต่อพ่วงกัน
หลังจากที่เราอ่านบทความจบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เด็กๆ กิจกรรมวันนี้ก็คือการสรุปใจความสำคัญ เดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาตั้งชื่อเรื่องกันก่อนค่ะเด็กๆ เด็กๆจะให้ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ชื่อเรื่องของเราก็คือ เครื่องจักรเดินได้ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน เด็กๆคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน เก่งมากค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไร่ของฉัน เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ ความสำคัญของเรื่องนี้ เด็กๆคิดว่าความสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ความก้าวไกลทางด้านเทคโนโลยี เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ หัวข้อต่อไปถามว่า สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากที่เราอ่านบทความแล้วเด็กๆคิดว่าเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างคะ
เก่งมากค่ะเด็กๆ สิ่งที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ก็คือ การช่วยทุ่นแรงในการทำงาน และประหยัดเวลาในการทำงานของเราได้มากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้กลับไปอ่านและทบทวนนะคะ เด็กๆสามารถหาคำตอบได้จากในคลิปได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูอ้อต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ